ตู้ชั้นบนน่ะ ถึงร้านยัง โอเคแค่นี้เด้อ
หลบนะ
พี่ไม่เปิดกล้องให้หนูอ่ะ
โหเอวดีมากเลยอ้าวอ้าวอ้าว
เจ้าเจ้า
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวตูดเด้นดึงๆเลยอ้าว
เปิดตัวกล้องที่มันเป็นกล้องวิดีโอสิของพี่อะกดสิ
อ้าวอ้าว
เออ
จ้า
กล้องหลังไป เออนั่นแหละ เออนั่นแหละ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 
ซ้อมเต้นไว้ก่อนจ้า
โอเคนั่นแหละ
เดี๋ยวถึงวันงานเดี๋ยวจะไปเต้นหน้าเวทีค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ออโรร่า
ไม่รู้หนูเคยซื้อแต่เนื้อมา
ถอยหลังออกมาหน่อยแล้วลูกมา
เอออย่า เออนั้นมาก็ได้ลองดู แค่นั้นแหละพอแล้ว ไม่รู้แล้วแต่พี่ดิ เอาปีกบนมาสักโลก็ได้เอามาทอด
โอเคแค่นี้
ปีกบนหรือปีกกลางเฮเดอร์
ไม่รู้เสียงดนตรีได้ไงวะ
อ่ะไปไปไป
อุ้ย
เอาเอาไป
เอ้ยหมุนหมุน
เอาเอาเอา
เอวรู้สึกเอวข้างล่างมันจะดีจังเลยเนาะล่างยิกยิกยิกนะข้างล่างอ่ะ เอา
โอ๊ย
เอซ่าพักกินน้ำก่อน
มีมือด้วยมีมือด้วยเว้ยมีมือด้วยเว้ย
ขอไปข้างล่างครับ
โอ้มีร้องเพลงด้วยอ่ะ
ไม่ร้องแล้วเพลงพอ
เอาของเล่นหนูแหละรู้
พี่ขอเหวัดหิว
ยัง ไอ้หน่อยเพิ่ม เอา
หมูกระทะยาย
หน่อยเอา นี่สักที
มันข่าวปลอมไง
แต่มันไม่กล้าปล่อยท้องหรอกมันทำงาน
มันชอบมีคนสร้าง
อืม
อีกเยอะทำเงินอีกเยอะ
เอาไปไปเอาเอา
มันธรรมดาปุ้ยมันไม่ค่อยทำกันบ้านให้เว้ย มันต้องไปหาเอวดีๆเด้งดี
อืม
ออร่าจะขึ้น